สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ การเดินทางเริ่มขึ้นอีกครั้ง ครูหนานจะพาไปเที่ยวใกล้ๆ บ้านนี่ บรรยากาศดีมากเลยครับ ยอดเลย ฝนจะตกเราก็ไม่กลัว อยากลมปะทะหน้า อยากกลัวฝน ไปครับ ไปกับครูหนานครับ
ผมเป็นคุณครู มาเล่าความรู้ คุณครูสังคม ได้หมดมีทุกอารมณ์
ถึงแล้วครับ ที่ครูหนานพามาครับ
หลากหลาย
นี่คือ
หลากมุมสังคม
สะพาน
เชิญมารับชมช่องคุณนานเจ้าว่า
ที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่มีรอยกระสุนที่ครูหนานเคยมาทำ คลิปไว้นะครับนี่
เป็นนายเป็นครูก็ได้ เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน
เดี๋ยวเรา ดูกันทางโน้นนะครับ
อยากรู้อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณนานเจ้าว่า
สะพานดำสังขยอม แล้วครับเพื่อนๆสะพานดำสังขยอมครับ เป็นสะพานประวัติศาสตร์ที่มีรอยกระสุนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ตอนนี้เขาย้ายแล้วนะครับคุณหนานเคยมาทำคลิปนี้หนึ่งครั้งนะครับ ว่า สะพานนี้มีประวัติยังไงนะครับเพื่อนๆย้อนไปดูได้นะครับ นี่ครับ วันนี้มาเที่ยวครับ นี่ มันมีน้องห่านด้วย อุ้ย ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ แค่อยากถ่ายรูปค่ะ แค่อยากถ่ายรูปครับ นี่ครับ นี่ครับสะพานดำสังขยอม ครับตอนนี้คุณหนานก็พามาเที่ยวนะครับ สะพานดำสังขยอม EP ที่2เพราะคุณหนานเคยพามาหนึ่งรอบแล้วนะครับตอนนี้มาจากบ้านคุณหนานตรงนู้นนะครับ ก็มาโผล่ที่สะพานดำนี่เฉยเลย นี่นะครับ เดี๋ยวมาเจอน้องห่านด้วยนี่ ดูน้องห่านเต็มเลยครับ เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับนี่ครับ สะพานดำสังขยอมครับเข้ามาทางป่าสักก็ได้หรือเข้ามาทางเลียบรถไฟก็ได้นะครับนี่ครับ นี่สวยงามมากเลยครับ สุดยอด ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหนสักที่ในจังหวัดลำพูนนี่แหละ ที่มันบรรยากาศดีๆ เพื่อนๆดูเลยครับบรรยากาศดีไหมครับ ใกล้ๆเมืองแต่บรรยากาศดีๆครับผม อีกสถานที่หนึ่งที่ครูหนานพามาวันนี้นะครับ นั่นก็คือฝายนะครับ น้ำแม่สารนะครับ นี่ นี่ครับ ที่ครูหนานเคยพามาครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้พาเจ้าแดงมงคลมาเที่ยว นี่นะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ เที่ยวไปเรื่อยๆ ครับ อะไรมีความสุขทำไปเลย สนโลกใครสักคน ไม่ต้องวิ่งตามใคร ไม่สนใจใคร นี่ ผู้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ ฝั่งโน้น มีที่นั่งด้วยนะครับ ฝั่งโน้น เดี๋ยวสักวันจะมาไลฟ์สดแถวนี้นะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ครูหนานก็พามาเที่ยวใกล้ๆ บ้านนะครับ บริเวณตำบลป่าสักนะครับ ข้างๆ ทางรถไฟของจังหวัดลำพูนนะครับ ก็มีวิวที่สวยงามนะครับ มีธรรมชาติ มีทุ่งนานะครับ เพื่อนๆ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ วันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ มีอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ครูหนานพร้อมที่จะรับฟังนะครับ แล้ว EP ต่อไปเราจะไปเจอกันที่ไหนก็คอยติดตามชมนะครับ ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ สวัสดีครับผม